สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
มาเลยนี่
รีวิวกล่องนะฮะจากแม่ติ๋ม
รีวิว
ส่งมาจากอเมริกา โอ้แม่ติ๋มอเมริกานะฮะ
จากแม่ติ๋ม
โอเค
รู้
USA นะคะ
ว่าเป็นสีวงกลม
นะ
มันคืออะไรพี่หอม
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
โอ้ยดูหน้าตา
แต่ว่าเรา ยังไม่มีเวลาว่างมาเปิดกล่อง มื้อนี้แล้วเขาสิเปิดแม่นบอ
แมน
เออ
ไปกันได้อยู่สัน
ไปกันได้อยู่สันเฮา
ข้าวหอม ข้าวหอมคิดว่าอะไร
พี่ผมคิดว่าอะไร
รู้
อะไร
อะไร
พับอีกมั้ง
ฮะ
รู้พับอีก
พอปิดอะไร
รู้
มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ปิดตาก่อนพี่หอมปิดตาก่อน
เราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผู้ส่งไม่ได้บอกเรานะฮะ
เขาก็บอกว่า
เขาไม่ได้บอกไป
จะส่งของมาให้นะคะ
โห ดู เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เดี๋ยว
อันนี้
ลูกชายควานอุ้ยน้องข้าวหลาม USA จากแม่ติ๋ม
เฮ้
โอ้โห
ยกระเป๋าหนึ่งใบ
ปฏิโทหลามน่ารักจังเลย
อาหลามทำไมกระเป๋าอาหลามอุ้ยอะไรเนี่ย
สติ๊กเกอร์น่ารักมากเดี๋ยวนะ
อ๋อมี การสคริปต์มาด้วยนะฮะ มีการสคริปต์มาด้วย ส่งมาให้น้องข้าวหลาม
อ๋อไหนเปิดดูข้างในสิเปิดดูข้างในหน่อยมีอะไร
แทน
เขาเปิดเอง
เปิด
หนูกระเป๋าข้าวหลามยังไม่ไปโรงเรียนเลยได้
มีอะไรเอ่ยโอ้โ
มีชุด
โอ
ห
กาง้เกงด้วย
อะไรเนี่ย
กางเกงทหาร
โอ้ยรุ่นอเมริกา
โอ้โห เสื้อฉลามเลย
อุ้ยข้าวหลามจริงๆด้วย ตกลงอย่าพึ่งเอาทีละตัวถือไว้ค่ะถือไว้
เอาทีละตัวจะได้ไม่พับไว้ด้วยกันมันจะเป็นชุดกันไง
แล้วก็เป็นกางเกงข้าวหลามนะฮะ
เป็นชุดเขาไง
อะไรเนี่ยได้ไอ้
เอเลี่ยนด้วย
สัตว์ประหลาด
วางคู่กัน
นะครับของข้าวหลามนะครับ
เดี๋ยว
เร็วๆค่ะเร็วๆ
จะมีของข้าวหอมหรือเปล่านะ นี่ก็อีกหนึ่งชุดอุ้ยพอดีเลยเนาะ
เฮ้ยโอ้นี่เป็นเกงอันนี้เสื้อธรรมดานี่ชุดเขานี่
ใช่ เป็นชุดของเขานะ
ได้
โอ้
เดี๋ยว
19 เหรียญสหรัฐ
ไม่มี
เปิดว่ะเปิดอีก
อ๋อ
ยังมีในตู้
คุณ
25 เหรียญ
ในตู้
แล้วก็มีเสื้อ สัตว์ประหลาดด้ว้ยนะครับ
โอ ยเสื้อสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนอีกแล้วนะ
วิธีพับผ้าพับยังไงนะเดี๋ยวนี้
ลูกขอเลือกขวดดาดิ
แหละรีบดูเร็วๆอ่ะคุณ
แล้วก็มี
ลูกขอขวดดาเด้อ
กางเกงด้วยนะครับกางเก้งข้าวหลาม
โอ ใส่ได้แล้วมั้งเนี่ย
ได้แล้ว แล้วก็มีกางเกงอีกหนึ่งตัว
โอ้กางเกงอันนี้ไงกางเกงชุดสลามตัวนี้
โอเค
เอาฟอเมียนี้ด้วยขวดน้ำ
แล้วก็มี ขวด
ค่ะ
มีขวดน้ำ
เอาให้พี่หลามไปโรงเรีย
ให้ข้าวหลามไปโรงเรียนโอ้
น
มาหนูชอบเอาไป
โห
นานเสร็จพี่หอมแล้วคุณยาย
9 เหรียญ
เอาไปเดี๋ยวก็เพื่อนขโมยไปอีก
โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะมีดินสอไหมเดี๋ยวเปิดเช็คดูก่อน
นะ ดูข้างล่างข้างล่างต่อ
ถึงวัตถุยางพี่น้องหมดแล้วนะฮะหมดแล้ว
ไม่มีเลยนี่อยู่นี่
ชอบมากเลย
ดูนี่กู
ของข้าวหลามนะ
ส่วนอุ้ย
แล้วก็เฮ้ยมีของใครอีก
เป็นของหนูหรือเปล่า
เฮ้ย
ฝากให้แหลน
เย้อะไรเนาะ
โอ้ เฮ้ยนี่ถุงดำ
อุ้ย
น่าลุ้นเดี๋ยว น่าลุ้นอย่าพึ่งอันนี้ของน้องแหลนนะคืออะไรเดี๋ยวขอดูก่อน
ดูก่อน
เราต้องรีวิวทุกชิ้นนะ
กระเป๋า
กระเป๋า
โอ้โห กระเป๋านะ
เฮ้ยมีตังค์ไหมเนี่ย
ไม่ตังค์มัน
โอ้โหคุณไปเอาตังค์มาจากไหนเต็มกระเป๋าเลย
ไหน
อย่าพึ่ง
ไม่ใช
โอ่เคเก็บไว้นะฮะ
พ่อพูดเล่น เฮ้ย
ชิ้นสุดท้ายท้ายจะเป็นของใคร
ของหนูหรือเปล่า
นี่มันเป็นอย่างนี้
ฝากอ๋อ
เฮ้ย
วันอุ้ยแม่ติม
ของขวัญนี่โอ้
โอ้โห มาอีกแล้วครับปรบมือหน่อยอันนี้ของเรานะของเรา
หมดเล ย เปิดบะ
เนี่ยต้องแอบยัดไส้อะไรมานี่แน่เลย
เอา
ยอมนอนกัน
อ๋อหลบมีด
พร้อมนอนกัน
ฮะ หมดแล้ว ไม่
อันนี้ของสุริยานะฮะ เฮ้ยแอบใส่ตังมาด้วย
ไหน ไม่ใช่
ทางไหนล่ะพี่น้อง
อีก2-3 วัน
โอ้โอ้นั่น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 นะ เด็กๆลงแล้วเด็กๆอันนี้ได้แล้วนะครับของเรา
ข้าวหอมอย่าเล่นลูก
ได้แล้ว อันนี้ของใครเอ่ย
ของข้าวหอม
เฮ้ยของข้าวหอม ขอบคุณค่าเร็ว ขอบคุณค่ะ อันนี้ของข้าวหอมนะครับ ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม กระเป๋าใหญ่มาก
เย้
โอ้
โอ
กระเป๋าใหญ่มาก
้ test ระบบ test ระบบก่อน test ระบบ หนูต่อไปหนูจะไปโรงเรียนหนูก็จะแบกของ
โอ้โห
สัมภาระหนักมากนะลูก
หนูต้อง
ขอบคุณค่าหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูก็จะเติม
อันนี้ของจุธามาศ
หมดแล้ว
โอเคนะครับ รวมๆแล้วก็มีทั้งข้าวหอมข้าวหลามข้าวเหรียญนะฮะแล้วก็ควานอุ้ย
ข้าวอุ้ย
นะฮะ โอเคนะฮะขอบคุณแม่ติ๋ม
อุ้ยไอ้บ้าจะเอาไปโรงเรียนบ้าง
ขอบคุณแม่ติ๋มจาก USA มากๆนะที่ส่ง เสื้อผ้ากระเป๋ามาให้กับเด็กๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็
ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ